วันนี้เราจะมาโหลดโปรแกรมลง PLC mitsu fx นะครับ ซึ่งจะเป็นการ Clear memory นะครับ เพราะว่าตัวนี้น่าจะมีการตั้งรหัสมานะครับ Clear memory แล้วก็ลงโปรแกรมใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น จี เอ็กซ์ Developer นะครับ โปรแกรมเป็นโปรแกรมที่ใช้ใช้กับเครื่องนี้นะครับ ที่จะโหลดลงนะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าจะ clear memory รหัสของเขายังไงนะครับ ก็เปิดโปรแกรมมานะครับ แล้วก็ write to PLC ครับ เสร็จแล้วก็ลองโหลดดูนะครับ เดี๋ยวลองโหลดดู ผมติ๊กแค่สามอันนี้นะครับ main comment แล้วก็ parameter นะครับ ก็ execute stop เนี่ยครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ บางทีซอฟต์แวร์คนละเวอร์ชันก็จะทำให้เกิดเป็นรหัสอย่างนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับ ลองลองดู อันนี้คือโหลดไม่ได้นะครับ โหลดไม่ได้ ทีนี้ผมก็จะเคลียร์กดตรงนี้นะครับ เคลียร์ clear PLC memory นะครับ ก็ติ๊กแค่อันเดียวนะครับ PLC memory แล้วก็ execute นะครับ อ่า เขาบอกให้ ให้ไป stop PLC ก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็จะไป stop ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ start จะอยู่ข้างบนนะครับ stop ดึงลงมาล่างนะครับ ดึงลงมาล่างเรียบร้อย อ่า ผมก็จะไม่ปิดลองดูนะครับ ก็จะ ก็จะเคลียร์เลย โอเค เคลียร์เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดได้เลย ทีนี้เราก็โหลดลงไปใหม่นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดปิดได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็มา on PLC อีกรอบหนึ่ง on เสร็จปุ๊บ ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มามอนิเตอร์ดูกัน Monitor Write Mode นะครับ ถ้าจะแก้อะไรก็ใช้โหมดนี้นะครับ Monitor Write Mode ตรงนี้ กดโอเค อ่า ขึ้นมาแล้วนะครับ จะขึ้นมาแล้ว โอเคครับ วันนี้ก็ Clear Memory ของ PLC เก่าที่เราซื้อมาหรือว่า PLC งานไหนๆก็ได้นะครับ เคลียร์รหัสผ่านนะครับ Clear password นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ